โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร สหวิทยาเขตอุดรพิท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ได้รับการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ นิเทศภายในโรงเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เขียนตรงอย่างเงี้ยเราก็ใช้ ใช้ตัวสมมติว่าตัว H ตัว H ตัว H นะคะตัวพิมพ์ใหญ่เป็นลักษณะเด่นนะคะ ตัวพิมพ์เล็กเป็นลักษณะด้อยอย่างนี้นะคะอันนี้คือ
ครูผู้รับการนิเทศการเรียนการสอน ได้แก่ คุณครูเตือนใจเหมโส ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนในรายวิชา
เพราะนั้น
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ตัว
ห้า รหัสวิชา วสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง เรื่องการเกิดจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของลูกรุ่นที่สอง
เป็นลักษณะของฟีโนไทป์
และได้จัดการเรียนการสอนผ่านระบบ Google Meet
ฟีโนไทป์ คืออะไรทีนี้ สแกนหรือยังคะ คิว อาร์ Code เดี๋ยวครูจะไปฝากไว้ในไลน์กลุ่มห้องด้วยนะคะ คิว อาร์ Code นี้นะคะ อันนี้เป็น คิว อาร์ Code ที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมหรือนักเรียนเข้าไปได้เลย Google Search หาได้เลยนะคะนะ
ผู้นิเทศ ได้แก่ ว่าที่ร้อยโท ดอกเตอร์วิรัตแก้วสุด ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี
ค่ะ ตอนตอนนี้ลง ค่ะตอนนี้โรงเรียนของเรานะคะเปิดสอนออนไลน์
ผู้ร่วมนิเทศในครั้งนี้ ได้แก่ นายศักดิ์ชัยพนารัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร นางไพบูลย์แสงศรีลา รักษาการรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายธรรมศักดิ์แก้วกัลยา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางมาคสิริสิทธิมงคล ผู้เข้าร่วมสังเกตการณ์
ก็มีมี อ่าให้นังให้เด็กมีหนังสือ มีมีหนังสือแจกหนังสือเรียนให้ แล้วก็แจกแบบฝึกให้นะคะ ให้นักเรียนไปทำแล้วถ้าสมมุติว่านักเรียนสงสัยยังไงไม่เข้าใจถ้าเรามี onsite เมื่อไหร่ก็มาแล้วก็และจะแขวน คิว อาร์ code ของเนื้อค่ะของเนื้อหาที่จะที่จะนักเรียนที่จะเข้าไปศึกษาเองได้ในในไลน์กลุ่มม สาม นะคะท่าน ค่ะ ค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ขออนุญาตขอชื่นชมคุณครูนะครับ คือมีการเตรียมตัวที่ที่ดีมากที่ดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
นะครับรวมถึงฝ่ายโสตของทางโรงเรียนด้วยนะครับที่ได้จัดการเรียนการสอน
ค่ะ
ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับมีค่าไฟมสูงก็ แต่แต่แต่ก็ก็จัดการเรียนการสอนได้ดีนะครับได้ดีผมผมเห็นผมเขียนไว้หลายอย่างนะครับ ที่คุณครู